จำนวนเต็มบวก m มันหารห้าสิบห้าเหลือเศษเจ็ดหน้าตาก็ต้องเป็นอย่างนี้เนาะ m เป็นตัวหาร หารแล้วเหลือเศษเจ็ดแล้วก็ m หารเจ็ดสิบห้าเหลือเศษสาม อ่ะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สรุปว่าห้าสิบห้ากับเจ็ดสิบห้าทำหน้าที่ตัวตั้ง แต่มันเป็นตัวตั้งที่ทำให้การหารไม่ลงตัวนะ m ทำหน้าที่ตัวหาร ถ้าเราจะหาตัวหารเนี่ยไม่ว่าจะหาตัวหารตัวไหนก็ตามครับมันต้องเริ่มต้นโดยใช้หอรมอเข้าไปคิดก่อน ต้องใช้หอรมอเข้าไปคิดนะครับ แต่ว่า หอรมอก็มีข้อจำกัดของมันใช่ไหม ต้องใช้กับตัวตั้งที่ทำให้การหารไม่ลงตัวเออขอโทษต้องใช้กับตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัว ตอนนี้ตัวตั้งที่เขาให้มาเนี่ย คือห้าสิบห้ากับเจ็ดสิบห้าเนี่ยมันเป็นตัวตั้งที่ทำให้การหารไม่ลงตัวครับ ก็เอามาคิดตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัวโดยการหักเศษออก นั้นตัวตั้งที่ทำให้การหารลงตัวนะครับก็จะเป็นห้าสิบห้าลบเศษเจ็ดก็คือ สี่สิบแปด กับเจ็ดสิบห้าลบเศษสามก็คือเจ็ดสิบสอง นั้น ตัวหารที่มีค่ามากที่สุดนะที่ทำให้การหารลงตัวนะครับก็คือหอรมอ ของสี่สิบแปดกับเจ็ดสิบสอง ก็เลยนำเอาสี่สิบแปดกับเจ็ดสิบสองไปหาหอรมอนะครับ จะได้ตัวหารตัวที่มากที่สุดก่อน จะได้ค่า m ที่มากที่สุดนะครับ แต่ค่า m มันก็มีได้หลายค่าครับมีค่าที่น้อยกว่านั้นเดี๋ยวก็ค่อยค่อยๆไล่ไปนะครับ สี่สิบแปดกับเจ็ดสิบสอง สิบสอง สี่ สิบสอง หก แม่สองอีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นหอรมอก็เลยได้ ยี่สิบสี่ หอรมอคือตัวหารตัวที่มีค่ามากที่สุดนะครับ ตัวหารที่มีค่ามากที่สุด จึงเท่ากับยี่สิบสี่ดังนั้น m ที่มากที่สุดจึงเท่ากับยี่สิบสี่ ส่วน m ค่าอื่นๆนะครับ ก็คือตัวประกอบ ของ ยี่สิบสี่ ตัวหารยังไงก็ต้องมีค่ามากกว่าเศษครับ เศษมันมีเจ็ดกับสามเพราะฉะนั้นการจะเป็นตัวหารได้ก็ต้องมีค่ามากกว่าเจ็ด เห็นนะครับต้องมีค่ามากกว่าเศษนะครับ ก็นำเอายี่สิบสี่มาไล่หาตัวประกอบ เอาแต่ตัวที่มีค่ามากกว่าเศษนะครับ มากกว่าเศษสามแล้วก็เจ็ดนั่นก็คือมากกว่าเจ็ดนั่นเองนะครับ ยี่สิบสี่เมื่อไล่ตัวประกอบ หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามสี่
สอง สี่ หก
หก
แปดสิบสองยี่สิบ
แปดสิบสองยี่สิบสี่เออเอาตัวที่มีค่ามากกว่าเจ็ด
แปดสองยี่สิบสี่
อืม ดังนั้นค่า m ทุกค่าก็คือแปด สิบสอง ยี่สิบสี่ ผลบวกของค่า m ก็
แปดบวกสิบสองบวกยี่สิบสี่เท่ากับสี่
แปดบวกสิบสองบวก ยี่สิบสี่ เออ เท่ากับสี่สิบสี่ นะแปดก็เป็นค่า m เป็นค่า m ที่น้อยที่สุด สิบสองก็เป็นค่า m ยี่สิบสี่ก็เป็นค่า m ยี่สิบสี่เป็นค่า m ที่มากที่สุด